อ่ะสวัสดีครับพี่ๆน้องๆมาก็ ทักทายกันจากใจคิดถึงคลิปนี้ผมยังไม่เล่นนะ อาจจะพักวันนี้วันอีกวันหนึ่งเนาะก็บอกแล้วพักก็สัก2 อาทิตย์ แต่ก็วันนี้วันที่ 12 ของการพัก มากินกาแฟด้วยกันวันนี้เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกกำลังใจเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมใน YouTube ผมก็บ้านๆหลายคนก็มาเป็นพี่น้องกันในไลน์กลุ่มยอดลูกกิ้งแอนพี่ยอดนะครับ เข้ามาได้ก็สนุกดีเดี๋ยวก็เอาพี่ๆน้องๆให้ดูกันหลายๆคนสัก4-5 คนจริงๆพี่ๆน้องๆส่งคลิปให้เยอะ แต่ผลัดกันเดี๋ยวจะลงคลิป ถึงความเปลี่ยนแปลงถึงการเล่นนะครับ เราไม่อาย อันนี้เรามากินกาแฟด้วยกันเนาะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็เป็นคลิปพี่ๆน้องๆเนี่ยครับโรตีกรอบนึกถึงสมัยเด็กๆเลย อร่อยนะเนี่ยโรตีกรอบเนี่ย ผมไม่ได้ขายของนะแต่ไม่ได้บอกด้วยยี่ห้ออะไร เขามีโลโก้ติดอยู่ แต่บอกเลยดีครับเขาทำไม่หวานมากอีกคำ เนาะแล้วก็ มาคลิปนี้เน้นชวนกัน มาออกกำลังกายลูกกิ้งเล่นไม่ยากแต่ผลลัพธ์ได้ดีกว่าที่คิดเยอะเนาะโอเคนะครับดูพี่ๆน้องๆต่อไปสวัสดีครับผม
ดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เช้านี้นะคะก่อนไปทำงานของกฐินนะคะกับลูกกิ้งนะคะ กับลูกกิ้งนี่นะคะ ลูกกิ้งเน้นหน้าท้องนะคะทุกคน เน้นกล้ามหน้าท้องนะคะสำหรับคนที่อยากมีซิกแพคนะคะอยากมีซิกแพคหน้าท้องตรงนี้เลยค่ะ กับลูกกิ้งนะคะทุกคน ลูกกิ้งกิ้งง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวลื่นนะคะทุกคน ไปค่ะก่อนไปทำงานนะคะ ก่อนไปทำงานเช้านี้ของกฐินค่ะ โอ้เหงื่อไหล นะคะ กระถินจะทำแค่ เซตละ15นะคะ เซตละ15เอาหลายๆครั้งเอาค่ะ หลายๆรอบเอา นะคะ อู้ ตึงหน้าท้องมากเลยค่ะทุกคน เล่นแค่นี้ก็ตึงหน้าท้องอยู่นะ สวัสดีค่ะ ส่งการบ้านนะคะ challenge 1,500พี่ว่าไง ใครยังไม่มาก็มานะคะ มาช้าดีกว่าไม่มา สู้ๆค่ะ
นะครับน้องกุเนาะขอบใจน้องกุมากน้องกุนี่น่ารักมากเลยเนาะซื้ออุปกรณ์ไป1ชิ้น สุดท้ายซื้อพี่เป็น10แล้วมั้งทั้งเบาะทั้งลูกกิ้งน้องกุเล่นจนเปลี่ยนแปลงแล้ว เนาะ ดูดีแล้วแต่ดีได้อีกนะน้องสู้ๆนะ <coughs> น้องซื้อไป1ครั้งก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานของน้องก็สั่งกันอีกเยอะทั้งเบาะทั้งลูกกิ้ง สินค้าดีไม่ดีผมไม่รู้นะครับแต่ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่ซื้อบางคนที่ซื้อผม20กว่าลูกก็มีนะผมบอกเลยหลายคนอุ้ยเขาซื้อไปทำอะไรพี่ อันนี้ผมก็ขออนุญาตพูดเนาะอย่างพี่ตู้กับพี่ที่อยู่ภูเก็ตเนาะพี่อนุกูล ก็บอกว่าผมชอบซื้อไปแจกให้คนออกกำลังกาย คือพี่เขาพอที่จะมีทรัพย์นะครับ เขาก็แบ่งปัน เพราะพี่เขาบอกผมเล่นแล้วถูกใจมาก ทั้งเบาะทั้งลูกกลิ้ง เบาะโฟกัสได้ดี ของดีไม่ดีผมไม่รู้นะครับ แล้วผมก็อ้างใครมั่วๆไม่ได้ เอามาพูดมาอ้างมั่วๆนี่ผมเขาฟ้องผมติดคุกแน่เนาะ โดยเฉพาะพวกพี่ๆเขามีเหลือแบบเนี้ยเขามีปัญญาจ้างทนายผมว่าไม่มีหรอก แต่พี่บอกอนุญาตให้เอ่ยชื่อ แต่ว่าไม่ขอทำคลิปเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เชื่อมั่นกัน อันนี้ก็มาทุกคนเริ่มจากศูนย์ผมบอกแล้วน้องกูเก่งและเก่งจนเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะจริงๆอยากลงคลิปหลายๆคนแต่ลงไม่ได้อย่าว่ากันเนาะ ก็เอาเท่าที่ลงได้นะครับ ดีไม่ดีอย่าว่าพี่อย่าว่าน้อง สิ่งที่ทำคืออยากให้กำลังใจคนใหม่ด้วย
สู้ๆค่ะ ใครยังไม่ลงทะเบียนคนละครึ่ง ไม่รู้ทันหรือเปล่านะคะ
ครับมา เล่นลูกกลิ้งหลายคนชอบโฟกัสในการลงสุดนะครับ ผมอยากให้ดูเวลาลงไม่สุด ดูท้องผมดูท้องข้างล่างให้ดีเลย เดี๋ยวผมเล่นพี่ตู้บอกขอ 20 ที ผมขอเล่นเซตเดียว แล้วมาดูท้องล่างนี่ผมไม่ได้เขมวผมปล่อยตามธรรมชาติ ผมจะให้เน้นท้องข้างล่างนะครับ ผมขอโทษผมไม่ได้รู้มาก แต่ท้องล่างเนี่ยมันเป็นตัวกักไขมัน ถ้าไขมันท้องล่างออกได้ข้างบนไม่เหลือแน่นะครับ เนาะสังเกตนะครับ เวลาที่เราเล่นลูกกลิ้งเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเห็นลงมาเนี่ย กำลังสวยเลยพอเน้นลงสุดเนี่ยมันจะพรวดพอจะพรวดปุ๊บผมเชื่อท้องล่างเราจะไม่โดน เพราะฉะนั้นเล่นลูกกลิ้งต้องมีลงสุดและไม่สุด เวลาลงไม่สุด นะครับ สังเกตเวลาผมดึง ถ้าคนใหม่ๆนะครับ ใช้แขนก่อนดึงกลับมา แต่ถ้าเราเริ่มแข็ง คนที่แข็งแรงแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ว่าพี่น้องเนาะ คนเราเริ่มจากศูนย์เวลาเราแข็งแล้วเราต้องใช้ลำตัวดึงครับ ใช้ลำตัวสังเกตก้นผมจะไม่ใช้ก้นดึงจะไม่โด่งแบบนี้เนาะ แต่เวลาที่ผมดึงกลับผมเหมือนอยู่บล็อกอยู่ตลอดเวลา นะครับ พอเราบล็อกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบล็อกก้นให้ได้เนี่ย ท้องข้างล่างเต็มๆเลยครับ ไม่ต้องถึง20ทีเดี๋ยวดูท้องผม เนี่ยมันจะโดนข้างล่างเต็มๆเลยเราเล่นเริ่มหน้าครับ แล้วเวลาเราใช้ลำตัวดึงเนี่ยสังเกตเลยเวลาเราลงไม่เยอะเนี่ย จุดที่ทำงาน มันจะคือกึ่งกลางของปีกช่วงหลังกึ่งกลางเนาะมันจะเป็นตัวดึงครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมปวดมากบริเวณสะดือ นะครับ นี่ผมไม่ได้เขมวท้องนะครับผมปกติ จะดูเลยว่าข้างล่างผมจะดูดไหม ช่วงนี้จะดูดมากครับเพราะจะเจ็บช่วงตรงแถวนี้มาก นี่ผมปล่อยธรรมชาตินะครับไม่เขมวไม่อะไรอันนี้ผมเบ่ง นี่เท่ากับตอนไม่เล่นเลยไหมครับ แต่เบ่งนานไม่ไหวเหนื่อย ก็เราก็ต้องปล่อยตามธรรมชาติเนาะเดี๋ยวอยากให้พี่ตู้ลองดูว่ามันแตกต่างไหม อ่ะสวัสดีครับมาเย็นเตรียมตัวแล้วคุยต่อได้คุยต่อเหมือนคนไหนบอกก่อนเร็วบอกให้ถูกมาอันนี้เราก็มาออเดิร์ฟกันก่อนเนาะ
จำชื่อไม่ได้อ่ะคนไหนแต่เหมือนเล่นหนังไอ้เนี่ย
เน้นชวนพี่ๆน้องๆออกกำลังกายนะครับ
พระนเรศวรอะไรประมาณเนี้ยแนวประมาณเนี้ย
นะเอาเลยพูดเลยไม่เป็นไร เขาหาว่าผมเป็นพระเอกหนังผมบอกผมเป็นพระเอกไม่ได้ถ้าผมเป็นพระเอกหนังผมเล่นได้บทเดียวเท่านั้นแหละไม่บอกเก็บไว้ในใจ มาแนวพี่น้องหลายคนก็บอกว่าพี่ยอดทำแนวฝึกยืนก็จะฝึกยืนเนาะออเดิร์ฟก่อน สำคัญเลยครับถ่างขาเท่าที่เราถนัดเอาสรีระเราเป็นเกณฑ์เนาะ ยังไม่จำเป็นต้องลงเยอะนะครับ เนาะเพราะเนี่ยเราต้องเกร็งขาช่วยด้วยนะพอทิ้งไปเนี่ยให้ลูกล้อมันอยู่ข้างหน้าเรานิดเดียวครับไม่ต้องไปเยอะ เนาะ ให้ลูกล้อเนี่ยมันเกินคางเรานิดเดียวพอนะครับ ใหม่ๆเราอาจจะขืน พอช่วงข้างบนไม่ลงเราก็กดลงไปครับนิดเดียวเนาะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจนะครับหลายคนก็จะฝึกยืนกัน วันนี้เราลงได้แค่นี้อีก 2-3 วัน เราค่อยขยับอีกหน่อยนึงให้กล้ามเนื้อเราค่อยๆพัฒนาเนาะ ก็ทักทายกันก่อนจะไลฟ์สด เนาะเราคือพี่น้องนะครับจับมือและ firm ไปด้วยกัน ใจครับใจสวัสดีครับผม